สวัสดีครับญาติธรรมสนมนิวาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้วันพระด้วยโอ้โห ไม่ชัด วันพระ แล้วมาที่อำเภอสังขะ อยู่ ที่ศาลเจ้าแม่ยายไตร เดี๋ยวจะพาไปขอโชคขอลาภกับ เจ้าแม่ยายไตรกันครับ เดี๋ยวพาขึ้นข้างบนนะครับ อืมนี่นี่ โอ้เขาจะขอโชค ที่อำเภอสังขละนะครับถือว่าที่นี่ เรื่องราวเดี๋ยวไป สอบถามคนในพื้นที่นะครับ วันนี้ช่องมหาเฮงก็มา ช่องช่องไม่เฮงก็มา มาทั้งช่องมหาเฮงมาทั้งช่องไม่หมหาเฮงแหละครับ อืม นี่ฮะ โอ้โหสาธุสาธุ ครับ มาถามพื้นที่ก่อนดีกว่า โอ้เสียบตาแล้วป่ะเนี่ยป้าเดี๋ยวโหลดแสงไงก่อนป้า หนามัน
อื้อหือมาแบบสปอตไลท์เลย
อือหือ สปอตไลท์หน่อยเนาะเอาบอกบ่อยฟังมั้งมองนี่คืออย่าง เดี๋ยว
ตรงนี้คือ เป็นเป็นศาลหลักเมืองตั้งแต่เดิมเลยนะคะ
อืม
เป็นศาลหลักเมืองของอำเภอสังขะ
อ๋อ
ก็คือ เริ่มต้นจากตรงนี้เลย
เริ่มต้นจากจุดนี้เลยตรงนี้เลย
ใช่ ใช่ แล้วก็จุดนี้ก็คือจะมีต้นตะเคียน ต้นตะเคียนทองอยู่ข้างๆก็คือเป็นที่ที่
อืมเห็น
สมัยกรุงศรีอยุธยาช้างของพระเจ้าอยู่หัวหลุดมา
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็พญาสังขาบุรีจับไว้ผูกไว้ที่ต้นตะเคียนข้างๆนี้
อืม อ๋อที่ลงข่าวไปแล้ว
ใช่
อ่า
ตรงนี้ขอแม่นมาก ออกสามตัวตรงเลยตรงนี้
แม่ ออกสามตัวตรง
ใช่
วันนี้
หลายคนมาขอถูกสามตัวตรงเลย
วันนี้วันที่เราถ่ายคลิปนะครับวันที่สาม
เป็นวันพระนะคะ
อ่ามิถุนายนเป็นวันพระอ่า เราจะขอ
สามตัวตรงเลยค่ะ
เอาสามตัวตรงเลยป่ะ
แมน
โอเค อืม เดี๋ยว
แบบสามตัวตรงแบบไหนไม่เฉียงใช่ไหม
ไป พร้อมยังเนี่ยพร้อมยัง
ตรงแล้ว
ต้องให้ให้พื้นที่
เออลูก
อันนี้อันนี้อันนี้ รูปเพิ่นเนี่ยนานนานขนาดไหนแล้วเนี่ย
นานแล้วพี่
มีสององค์
ใช่ มีมีมาแต่เดิมเลย
มีมาแต่เดิมตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ ก็คือ
ศาลหลักเมืองแต่ก่อนตั้งอยู่ตรงไหน
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยอยู่ตรงกลางตรงที่ผมนั่งว่า
ใช่ ไม่ไม่จะอยู่ด้านด้านหลัง
อ๋ออยู่ด้านล่าง
อันนี้เขาเชิญจะอยู่ทางด้านหลังเป็นป่า อันนี้เขาเชิญมาไว้ตรงนี้
อ๋อ อ๋อนี่นี่แม่อะไรนะ
อันนี้ก็เขาเรียกยายไตแถวนี้
ยายไตร
ใช่
อ๋อ
แล้วแล้วข้างบนนั้นผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงกัน
ผู้ชายมี
ผู้ชาย
เป็นตากับยาย
ตากับยาย
และตาชื่ออะไร
ตาก็ชื่ออะไร อ้าวเมื่อถ้าถามพร้อมกันเด็ก
เอา
ผม ยายไดอยู่ข้างล่างศักดิ์สิทธิ์มากอายุประมาณเท่าไหร่ ร้อยกว่าปีบ่
โอ้ยกายแล้วเนาะ
มันกายเลยบ่โอ้เนี่ย
ไปดูขนาดต้นตะเคียนกับต้นยางนาข้างๆจะรู้ว่า
อืม อืม
วันนี้เราอยู่กับ สนมนิววาไรตี้ และมหาเฮงรวย
ชื่อตาถูก
เออนั่นแหละ อืมได้ โอเค หน่วยว่าจุด เจ้ายังบอก อ๋ออัญเชิญเทวดาบอก ฮะ
ท่านเชิญอะไรมาท่านเชิญนะผมเชิญ
อ่ะเดี๋ยวอัญเชิญเทวดาให้เนาะ อันนั้นเรื่องอย่างไร เดี๋ยวเอาว่าจุดวางไว้นี่ก่อนจะเพิ่งมึงเด้อเพื่อทางนี้ ทาง ทางนี้แหละ เราส้มวางได้ไหม
ว่าไง
ปักใส่ส้มพี่
นะปักใส่ส้มนะ นี่เนาะ ได้ชัดเจน เราเขาจะอัญเชิญเทวดามานะ ฮะ อัญเชิญเทวดาอะไรเนี่ย
เชิญ
คุณยาย
ท่านเชิญเลย
อืมเดี๋ยว สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันนี้ที่อัญเชิญเทวดาทั้งหลายนะครับทุกชั้นฟ้ามาประชุมกันที่นี่เพื่อขอโชคขอลาภ หริตวานเมตังสเมตา ปะทัน ตา อวิกิตาจิตา บริตังภานันตุ สักเขกาเมจรูเปกิริสิขรตเต จันตริเควมาเน ทิเประเท จะคาเมตรุวนาขหะเน เกหะ วันตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวานจราธา หรวิสเมยาคาคันตปนาคา ติทันตา สันติเกยังมุนิรวัจนังสาทเม สุนันโต ธัมมาสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมาสวนกาโล อายัมพทันตา ธัมมาสวนกาโล อายัมพทัน ตา สาธุสาธุข้าพเจ้านายสมศักดิ์ตระกูลสุขพร้อมกับนะผู้ใดสมชาติแล้วก็เจเตอร์ทักษิณาใช่เนาะ
ทักษิณาสายวงศ์
มาขอโชคขอลาภ ที่อัญเชิญเทวดาทั้งหลายทุกชั้นฟ้านะครับมาประชุมณสถานที่แห่งนี้ นะครับ ขอโชคขอลาภแล้วก็ขอโชคจาก ยาย ยายชื่อยายอย่างระบาดเนี่ย
ยายไต
ยายไตร
ยายไตรขอโชคขอลาภกับยายไตรนะครับ สาธุสาธุให้ท่านผู้ชมขอเองด้วยครับเออตั้งจิตตั้งใจ ขอโชคขอลาภขอพรอันประเสริฐขอคุณงามความดีจงมาสู่ตัวตนจงมาสู่ตัวตนของเรานะครับ อู้ลืม ตายาย
ตายายคือ เป็นตาเฝ้าบ้าน
บ่ เดี๋ยวมือมึงมือมึง
เป็น
อุ้ยเจ็ดเจ็ดแม่สี่เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ด
จริงๆมันต้องกลวยขันห้าขอขมาเขา
เนาะขอเข้ามา
แต่เราไปอัญเชิญเทวดาก็
อัญเชิญเทวดาแล้วโอ้ย เลขเลขในเลขในนี่เขาเรียกอย่างไง นี่นี่สี่เจ็ดเจ็ดเป็นอะไร
ไม่มันไม่เห็น
บ่เห็น
มันเป็นแสงสะท้อน
บ่เป็นหยังให้แต่ว่าหูนะว่าสี่เจ็ดเจ็ดเด้อในในในเงินนี่บ่แม่นบ่แม่นสี่เจ็ด ห้าสามเจ็ด
หืม
ฮะ
ห้าสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ดอีหลีว่ะ
เลขดังหวัดวังหันเด้อ
บอก
แมน
ห้าสามเจ็ดจริงๆเนี่ยเลขดังกับสิออกงวดนี่ล่ะคือนี่เลขไทยอยู่ในขัน ห้าสามเจ็ดบ่เห็นตัวเลขแต่ว่าอ่านเอา
ตอนนี้ก็ขอแล้ว
อ่ะว่า นะ บัดนี้อัญเชิญเทวดากลับคอยว่ากัน
ทำไปจุดเนี้ยอ๋อลุ้นสาม ลุ้นสาม
หืม
จั่วหัวมาแล้วสาม
จูหัวมาแล้วสามคนวะ นั่นบ่
สาม
อ๋อ หมอขอหวยไก่สิได้อยู่ว่าสิได้โชคได้หมานอยู่วันเนาะ เนี่ยเนาะ
ขอสามตัวตรงเด้
ขอสามตัวตรงๆเนาะตายาย
อตายาย
ตา
ตาซื้อหยังเนาะตา
นั่นแหละตาจะบอกวันนี้
เจเต้ยตาเพิ่นหูจักซื้อตาบ่
ตาชื่ออะไรครับ
บ่ฮู้นะ
ชื่อตายายรู้จักตายายไต
บ่ รู้แต่รู้แต่ยายไตรเพราะว่ายายไตรขึ้น ขึ้นอยู่ยังก็ป่ายอยู่ข้างหน้าเลยจำ
แต่ทำไมเขาเอาตามาอยู่ด้วย แต่ไม่มีชื่อตา
อืมต้องมีชื่ออยู่ต้องถามคนเฒ่าคนแก่คนโบราณ
เออ
มีที่มาที่ไป
แสดงว่าพวกเราก็เป็นเด็กน้อยเพิ่งมา
อืม เฮ้ยเพิ่นขันหาขันแปดก็มีสตังค์อยู่ได้ล่ะ
โอ้ไม่ใช่เลขเจ็ดจริงเลย
เอ๊ะนี่มี อันนี้เลขหยัง
แบ่งยี่สิบ
แบ่งยี่สิบสองเก้า สองวิเลขงามเลยเนี่ย สองเก้าสอง ตัวนั้น
จดเรียบร้อยแล้ว
สองเก้าสอง
จั่วโผล่ออกมาแล้วคือเลขเจ็ดนะฮะ
ตัวแรกมาแล้วนะคะเลขเจ็ดนะคะ
เลขเจ็ดหัวจั่วมาแล้วเลขเจ็ด
นะเลขหยังล่ะ
เลขเจ็ด ถ้าทั้งหมดสามตัว
ไหน
ถ้าเลขที่สองเป็นเลขแปดก็ มีความเชื่อว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าเลขตัวที่สองเป็นเลขแปดนะ
ศาลเจ้าแม่ยายไตร
เจ็ดแปดเหรอ
อ่าฮะ อ่ะ
พี่สมชานบอก
อ่ะ
เจ็ดแปดเหรอ
เจ็ดแปด
อันไหน
เจ็ดแปดเหรอ
เจ็ดแปด
ไม่ถ้าตัวที่สองออกมาเลขแปด
บัว ยังยังมีมีแต่เลขเจ็ดอย่างเดียว
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย งวดนี้ เต็มที่
อ่าฮะ
เพราะ สูตรผมทำมาเมื่อวานได้แปดเจ็ด เราไม่ได้มาไกลนะฮะก็สี่สิบเจ็ดกิโล
อืมผมร้อยกว่ากิโล อันนี้เลขเจ็ดแล้วได้นะเลขเจ็ด ตัวแรกของธูปเสี่ยงทายวันนี้งวดวันที่สิบหกมิถุนายนตรงกับวันพุธนะมาขอโชคขอลาภขอหวยนี่แหละจากศาลเจ้าแม่ ย่าไตร
ยาย ยายไต
ยายไตรนะยายไตรอืม
ไต
ยายไตรนะที่เราเห็นเป็นธูปเสี่ยงทายตัวแรกก็คือเลขเจ็ดเลขต่อไปยังบ่ทันหูเป็นเลขเก้าบ่ เนาะแม่นบ่ คือยังเลขเก้าเนาะ เลขเก้าแท้ๆนะไป
อยู่ฝั่งนี้เป็นเลขสี่
เลขเก้า
อันนี้เป็นเลขหก โอ้เลข
แล้วนะคะ
นะครับ มาลุ้นตัวสุดท้ายขอจากย่า ยายไตรนะมื้อนี้เด้อลูกหลานมาขอโชคขอลาภขอสามตัวตรงๆถ้าบ่สามตัวตรงๆก็สามตัวเกือบตรงก็ได้เด้ออ่าอย่างสามตัวโต๊ดก็ได้อืม สามตัวโต๊ดก็ได้สามตัวตรงๆก็ได้หรือว่าสองตัวเน้นๆก็ได้แล้วแต่ย่า แล้วแต่ย่าแล้วแต่ แล้วแต่ตาแล้วแต่ยาย
ตัวเลขตัวเลขในธูปค่อนข้างชัดเจนนะคะ
จะ จะให้แต่ว่า เลขที่ในธูปเสี่ยงทาย
นานนานธูปพาเคิง
สิเป็นเจ็ดเก้า น่าจะเป็นแปดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
คันธูปพาเคิงไอ้โจ้เพิ่นว่า สำเร็จ
อืม
อะไรนะ
คันธูปพาเคิงก้นจีนเพิ่นไอ้โจ้เพิ่นว่าสำเร็จ
กะเหลียวเตียนะสำเร็จบ่สำเร็จโอ้ยศูนย์
เฮ้ย โอ้ย ศูนย์นี่เลย
เจ็ดเก้าศูนย์ครับ นะ เจ็ด เก้าศูนย์สวยบ่สวยก็พิจารณาเองนะครับ
ชัดเจนนะคะเจ็ดเก้าศูนย์นะคะ
เจ็ดเก้าศูนย์อ่า โอ้ชัดเจนชัดเจน
มือกระสัน
มือสั่นมันวะ เจ็ดเก้าศูนย์ครับ
เออยายมือนี้ลูกหลานมีบุญ
ได้แล้วเจ็ด
มีบุญได้ผ่านมาทางนี้
เก้าศูนย์มัน พาเคิงมาแน่นอน
ขอส่งขอลา
นะครับพาเคิงมาแน่นอน
หมายความว่าจังไดพาเคิง
เอ อ
ครับ เก้าเก้านี่อาจจะเป็นหกก็ได้เด้อครับเด้อพี่น้อง อืม
แล้วศูนย์นะ
ศูนย์เนี่ย ศูนย์เนี่ยก็เป็นศูนย์อยู่ดี
ศูนย์ก็เป็นศูนย์หก
เจ็ดล่ะ
อ่า
แต่หกเป็นเก้าได้
เจ็ดเจ็ดเนี่ยจะเป็นหนึ่งก็ได้ อ่า
หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหกศูนย์
แล้วแต่เนาะ ไปตีเอาเองเมื่อนี้มาขอโชคขอลาภ
อุ้ยเลขงามแฮงเจ็ดเก้าศูนย์
อ่า ได้มาเลยเด้อพี่น้องเด้อขอจากจ่าของจากตายายนี่แหละอ่าตาตายายดีกว่าเนาะ ยายไตร
นั่นมา
ออกลาวพัฒนาแล้วมีรับรองว่าออกหลายรอบเลยเลยนะคะ
อืม นะขอจากยาย
อย่าลืมอย่าพลาดอย่าทิ้งนะคะ
ตังเมสุขังสังขีปิตังเจตุขีปังปาเปทโวมตังอิมินาบุญญกรรมินาอิมินาอุทิเสนะสกิปะหังสุรเปเจวตันหุปาทานังเจตานังตโรมะมังเตโสตมหานุภาเวนะมาโลกาสัง ละพันตุมา
ละพัน มา
สาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุอิทังเมยตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโยสาธุสาธุ ก่อนไปยามมื้อนี้ขอโชคขอลาภนะครับผมสามคนต้องขอกราบลา ตายายนะครับ ขอให้ตายาย จงสิงสถิตอยู่ณแห่งนี้อำนวยอวยพรให้ ชาวอำเภอสังขะจงมีแต่ความสุขกายสบายใจให้พวกกับผมจงมีความสุขกายสบายใจคิดสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยเถิดสาธุสาธุสา
สาธ
ธุ
สุาธ
สาธุสาธุุ